โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับวันนี้เราจะมาจัดชุดแรมเพจ สองพันยี่สิบสอง ที่มาขายใหม่นะครับ นี่เลยแรมเพจคงคลั่งระดับตำนานนะครับ โอ้โห สวยนะครับ มีสองสีมาเรามาลุ้นกันเลย สิบเก้าเพชรแรก โอ้โห เกลือเลยนะครับ สิบเก้า อุ้ย มาแล้วเว้ย อุ้ย มาจนได้เลยนะครับ สิบครั้งแรกเลยครับ โอ้ มาจัดเลยงบวันนี้เรา สองพัน กว่าเพชรนะครับ จัดไปเลย โอ้โห เกลืออีกแล้วนะครับท่านผู้ชม จัดไป เอ๊ะ มาแลกก่อนเว้ย มาหมุนฟรีก่อน หกครั้ง มา จัดไป โอ้โห เกลืออีกแล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้ย ชุดนี้เท่อยู่นะครับ เรามาจัดกันเลย รอบที่แล้วไม่ทันนะครับ วันนี้เรามาจัดกันเลย เหมือนมันได้ยากอย่างนี้เนี่ย โอ้ โอ้โห เกลืออีกแล้วนะครับ โอ้ย จัดอีกนะครับ หมุนฟรีมา อือหือ ยังไม่มา ยังไม่มา เอ้ย อุ้ย นิดเดียวนะครับ เกือบเกือบแล้วเนี่ย มาจัดใหม่ อุ้ย ได้เลยครับ มาแล้ว สองโทเค็นนั่นเอง ยัง ยังขาดอีก สองโทเค็นนะครับ มา เฮ้ย โอ้โห กล่องสุ่ม มา โอ้ย นิดเดียวนะครับ เกือบแล้ว เกือบ เกือบ <coughs> มา โอ้โห ไม่ไหวนะครับ อย่างนี้ งบ สองพัน เพชรวันนี้ โอ้ย โอ้โห จัดไป นี่ ไม่ได้นะครับ โคตรเกลือ มา ห้ารอบ พี่กูด โอ้โห แปดร้อยเพชรแล้วนะครับ โอ้ย นิดเดียวเอง <coughs> หมุนห้าครั้งมา โอ้โห ไม่ได้อีกแล้ว มา นี่มาแล้วครับ สามโทเค็นแล้วนะครับ ยังขาดอีกหนึ่งโทเค็นเท่านั้น มา อีก สี่ร้อยเพชร นี่ อุ้ย ไม่ได้อีกแล้ว อีกนิดเดียวเท่านั้นอีกหนึ่งโทเค็นเท่านั้นนะครับโอ้โหอีกเหลืออีกแล้วครับ เฮ้ยห้าครั้งอือหือ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้ ไม่ได้อีกแล้ว เกือบแล้วเนี่ยเอ้ยโอ้ เพชรหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเติมเพชรกันก่อนนะครับผม มาตอนนี้เราก็เติมไปเก้าร้อยเพชรนั่นเองนะครับอีกหนึ่งโทเค็นต้องมาแล้วนะครับ เก้าร้อยเพชรเนี่ยมา หนึ่งเจ็ดเก้าเพชรอุ้ย โอ้ยไม่มาอีกแล้วนะครับ ไป โอ้ย ไป โอ้ยเดียว เก้าร้อยเพชรนะครับ ไป อุ้ยเกือบแล้วนะครับ ไป โอ้ยสี่ร้อยเพชร ไป โอ้ย ไป โอ้เพชรจะหมดแล้วเนี่ยสองร้อยกว่าเพชรนะครับ ไปขอให้มาขอให้มาโอ้ยยังไม่มา ไอ้ สุดท้ายนี่ ออกเฉยเลยครับท่านผู้ชมนี่ครบแล้วสี่โทเค็นนั่นเอง สี่โทเค็นได้ฟรีนะอันนี้ก็กล่องที่เหลือมาจากการสุ่มนั่นเองมาเรามา รับของกันเลยนะครับ เป็นรูปโปรไฟล์ก่อนนะครับนี่ โปรไฟล์ลายไฟนะครับธาตุไฟนั่นเอง แล้วก็นี้ก็จะเป็นกระบองกระบอง Trigger Master นั่นเองนี่ โคตรเท่เลยแล้วก็จะเป็น เอ็ม พี สี่สิบ นะครับ นี่เฟี้ยวเฟี้ยว ก็อันสุดท้ายก็เป็นชุดนะครับนี่ Pack Master เรมเพจ สองพันยี่สิบสอง นี่ได้หลากหลายนะไม่ว่าจะเป็นท่าเปิดตัวท่า แปลงร่างนะครับจะได้ เยอะมากเลยวันนี้ก็หมดไป สองพันเก้าร้อย เพชรนั่นเองนะครับ โอ้ยหมด ประมาณ ประมาณนี้นะครับ สองพันเก้าร้อย เพชรนะครับ นี่ก็จะมีของ หลากหลายให้สุ่มนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ